สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องมาพี่น้องมาแซ่บๆนำบ่าววันครับมื้อนี้บ่าววันได้อึ่งอั่วครับพี่น้องหลานสาวจัดให้ย่างหอมๆใส่กับน้ำจิ้มมะขามเนาะตัวนี้น้ำจิ้มมะขามติดมานำเบิ่งแม่นครับพี่น้องอื้อหือคือเครื่องแบบแน่นๆเอาคักๆโลดมาแซ่บๆนำกัน อื้อหือ หอมเครื่องมาก อื้อหือ อื้อหือ หลานสาวตำเครื่องแบบพริกไทยขึ้นจมูกเลยพี่น้องครับ ขานี่กรอบอีกขนาด อื้อหือ หือ อื้อหือ คือแบบหอมเครื่องดีขนาด อื้อหือ อันนี้คือไส้อั่ว ไส้หมูนะพี่น้องบ่ได้ใส่อึ่งสับเลยนี่ไส้หมู น้องเลยกิน ขากินหัวมันก่อน จังมากินอันที่หลัง เนี่ยโอ้โห คักเลย อื้อหือ เหมือนวัยรุ่นยกล้อ แซ่บ <coughs> แต่อึ่งซื่อก็แซ่บ ใส่อั่วเข้าไปนี่ยังคัก กรอบมันดีขนาด แซ่บ มันหลายตัว มันกินอั่วนี่คือสิอิ่มตั้งแต่สามตัวแรกครับ <laughs> เราต้องเน้นอึ่ง เอา คักๆ โลด เนี่ย คุยน้ำจิ้มจักหน่อย ฟินขนาด แซ่บ แน่นจุกู้ดีขนาด แล้วตัวนี้สิไปกินทีหลังครับพี่น้อง กินโตกินหนังหมดหัวหมดก่อน ตัวนี้สิกินแล้วมันสิแค้นเนาะ <laughs> คือแน่นจุกู้อะครับ เนี่ย เบิ่งอย่าง โอ้ คักๆ โลดเนาะ คักขนาด มา แซ่บ กรอบมันนี่ขนาด คือแบบเน้นๆ หม่องแซ่บ หอมแซ่บ เบิ่งแล้วก็จัดครับพี่น้อง จะได้แซ่บเนาะ เอา จังได๋ก็ฝากพี่ฝากน้องหน่อยนะครับ โอ้ เสียงเพลงก็มา จังได๋ก็ ปานนี้ก็อยู่แล้วพี่น้อง ตอนนี้เราบ่ไปเล่มต้องงานนะครับเนาะ จังได๋ก็ฝากนะครับ เสียงเพลงมาพอดี สวัสดีครับ